ສະບາຍດີພີ່น้อง ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າພີ່น้องเอ้ย ທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດກະສະບາຍດີຄືກັນເດີ້ພີ່น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พ้อกันคือเก่า คือฝนอยากตกพี่น้องเอ้ย จักลมจักฝนพี่น้อง สิถ่ายคลิปแล้วบ่มื้อนี้ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน มื้อนี้กะมีลาบไก่ แล้วกะมีต้มหน่อไม้ แล้วกะมีน้ำต้ม มีป่นปลาพร้อมพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคือฝนอยากตกพี่น้อง โอ้ย สิได้ถ่ายคลิปแล้วคือบ่เลยมื้อนี้เด้อ มากับข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ ลำกะพุกพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่พี่น้อง แซ่บๆหวานๆเด้นี่ โอ้ย ลืมกินป่นปลาพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างโพด จักสิกินอย่างใดพี่น้อง มันหลายโพดเนาะ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ใบมะกอกพี่น้อง ฟ้าวพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่วงมันน้อยโพด กับหมากเผ็ดมันเข้ากันคัก ข้อยฟ้าวกิน ข้อยย่านฝนตก ตั้งกล้องตรงกับตะเว็นพี่น้องเอ้ย หวานลำกะพุก กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แมงแคงน้อย หอมๆ มันๆ พี่น้อง ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิฟ้าวแน่เด้อพี่น้อง ย่านฝนตก ลำกะพุกปลาพี่น้องเอ้ย หวานๆ เนี่ย อิ่ม เอาก่อนคำหนึ่ง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย คือบ่อยากแจ้งพี่น้องกล้องไผ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณขอบคุณหมดทุกกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ออกมานั่นนะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อพี่น้อง บาดนี้ สบายดี